เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ อ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Marvel เอ็ม เอ็ม นะครับผมวันนี้ขออนุญาตแจกโค้ดนะครับ โอ้โห เปิดเที่ยงเปิดเปิดห้าทุ่มอันนี้หมีลงไปยังไม่รู้จะมีคนดูหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าบอกไปก่อนสำหรับคนจะรีเล่นเออคืนนี้แล้วก็เอาเป็น tier มาใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่โค้ดนะครับอ่าขออนุญาตเริ่มการใส่โค้ดกดขวาบนก่อนเลย กดคำว่า setting นะครับอ่าเลื่อนลงมา community ตรงนี้นะครับ พิมพ์เลยครับเออโค้ดอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ หาได้แล้ว เปลี่ยนภาษามีแค่อังกฤษไม่มีไทยนะครับ ต่อไปการ re ไอ ดี อันนี้กดไปที่ South แล้ว use เลยครับ นี่แล้วเลื่อนมาคำสั่งที่ สาม นี่ start a new game นะครับ ก็กด continue เลย แต่ว่าก่อนจะรีต้องทำอะไรก่อนใช่ไหมครับ ขออนุญาตพาไปนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้น tier อันนี้เป็น tier ใหม่นะ ของฝรั่งเขาเพิ่งจัดลงตะกี้เลยหมีก็เลยเอามาให้อัปเดตครับ ตัวแรกตัวแรกเป็นตัวแจกฟรีต้องผ่าน Character สี่ เป็นตัวแท้งดีที่สุดครับ หาจากไหนหาจากนี่ นี่น้องอาร์เมอร์นะครับ ต้องผ่าน chapter สี่ ก่อนก็จะได้นางครับ เป็นตัวแท้งที่ดีที่สุดนะครับ อ่าต่อไปตัว สอง ตัว สาม ตัว สี่ ตัว ห้า ได้จากการเปิดกาชาครับ คือเกมเนี้ยมันต้องเลเวลสิบสอง ก่อนถึงจะไปเปิดกาชาใช่ปะแต่มีมีเทคนิคครับ ให้เล่นถึงแค่เลเวลสิบก็พอครับ เสร็จแล้วกดขวาบน อ่ากดอีเวนต์ครับ อ่าเสร็จแล้วกดคำสั่งที่ สอง ครับ pass to region นะครับ อ่ากดคำว่า go แค่นี้ครับ มันจะไปกาชาเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ทำกดตรงนี้ใช่ป่ะ มันก็ต้องไปกดตอนเลเวลสิบสอง มันถึงจะขึ้นคำสั่ง อันนี้หมีไม่แน่ใจนะ แต่ของหมีหมีทำแบบนี้มันก็ไปกดได้เลยครับ ประมาณนี้ อ่ะตัว สอง คือใคร Scarlet Witch นะครับผม อ่าตัว สาม ก็คือหมอแปลกนะครับ ก็ตัวกลางเลยดรอะไรนะ Doctor Strange อ่า อันนี้ครับ เอ่อ Scarlet Witch แล้วก็เป็นในส่วนตัวที่ สี่ เอมม่า เอมม่าก็ผู้หญิงเนี่ยครับตะเกียแล้วก็พี่ทอนะครับ พี่ทอสุดหล่อของเรานี่เองนะครับ ตัวขวาเลย เอ๊ะจัง Juggernaut แม่ง tier B เองเหรอวะ Juggernaut นี่มันจอมบ้าพลังไม่เหรอ สไปเดอร์แมนก็ tier B เองฮาวะเอ่อตัวที่ หก เป็นตัวแจกฟรีนะครับ น้องโลกนะครับ เขาบอกเก่ง แต่หมีก็ยังไม่แน่ใจว่าเก่งไงเนี่ย ตัวเนี้ยครับ มันจะมีแจกในจดหมายตัวเนี้ยครับ นี่
I'll do what I must.
สามารถปั้นได้เลย แต่หมียังไม่รู้ว่ามันเก่งยังไงนะ แต่เห็นทุก tier ทุกสำนักเขาจะลงตัวผู้หญิงเอ่อ หัวม่วงไว้ tier S กับ tier B เลยครับโลบเนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็สรุปก็คือให้เปิดตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่ห้าได้ แล้วก็มีตัวแจกตัวแรก ต้องผ่าน chapter สี่แล้วก็ตัวสุดท้ายน้องหัวชมพูมีแจกอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวมีเขาจะไปเปิดกาชาเลยแล้วกันดูซิว่า rate จะเป็นยังไงขอหมอแปลกหรือไม่ Scarlet Witch ได้ไหมหมีเล่นเลยขี้เกียจมานั่งรีนะครับ อ่ะกดอีเวนต์แล้วลุยเลยครับ เกมแจกอยู่ประมาณ ยี่สิบกว่า roll ได้นะครับเอ่อไอออนแมนไอออนแมนอยู่ tier A นะครับ มันอาจจะมีปัญหาหนึ่งคือมันยิงวงค่อนข้างแคบแต่ดี damage แรงนะครับไอออนแมนต้องไปเติมเงินนะพวงกุญแจฟ้านะครับ ส่วนใหญ่ต้องเติมนะพวงกุญแจฟ้าอ่ะเรามาเปิดกุญแจม่วงฟรีกันดีกว่าครับ อันนี้น่าจะเปิดได้อยู่ประมาณ ยี่สิบ roll มั้งเนี่ย เพราะว่าเราสามารถเอาเพชรแลกได้ครับ อ่ะแลกให้มันครบเป็น ยี่สิบ roll ก็สรุปคือเปิด ยี่สิบ roll นั่นเองเอาอ๋อเปิดทีละห้าเหรอตัวอยากได้ใช่ไหมครับ Scarlet Witch เลยครับ
Come,
น้องน้องอะไรนะวันด้าเออ
stay.
น้องวันด้าโห damage โคตรแรงหมีจำได้ เริ่มมาตอน title โคตรแรงนะครับ แล้วก็หรือว่าเอมมา ฟอร์สก็ได้รู้สึกหมอแปลกเป็น
I'll take the spotlight.
heal บางภาคเนี้ย
Thank you very much.
สายโจมตี enemy โอเคครับ เก่งแน่ๆนะครับ หรือว่าพี่ทอกันลุยครับ ขอหมอแปลกครับ ใครก็ได้สองสามสี่ห้าเนี่ยขอสักตัวหนึ่งก่อน เอามาแบกก่อน ถ้าขาย ไอ ดี แพงไม่แพงก็อยู่ที่เพื่อนๆเปิดได้เยอะเนี่ยแหละครับ ตั้งแต่ Scarlet
You found
อ้าว Scarlet Witch เฮ้ยทองเหรอ โอ้โห Scarlet Witch หมอแปลกเอมมาฟอร์แล้วก็ทอ ถ้าเกิดสมมติได้สองสามสี่ห้าเนี่ยแหละ เออ ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆเปิดได้เยอะก็ยิ่งแพงครับ เอามาสักตัวหนึ่งก่อน ใครวะ Moon Knight อ๋อ มันเป็นในซีรีส์ โอ้โห พี่ Moon Knight อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อโอ้ย Moon Knight อยู่ tier A เว้ย โอ้โห ถือว่า rate ค่อนข้างเกลือนะครับ ไปต่อเลยครับ กด skip ซิ skip อืม คือน้ำลายแล้วเนี่ย ขอสักตัวไม่ได้เลยครับ Scarlet Witch หรือหมอแปลกก็ได้ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพื่อนๆ เปิดครบ แปดสิบ roll คออะไรแล้วเนาะเปิดครบ แปดสิบ roll เนี่ย มันจะสุ่มในสี่เนี่ยครับ เป็นตัวดีหมด ยกเว้น Juggernaut ไม่ควรออกนะครับ โอ้แปดสิบ roll oh my god สักตัวก่อนไหมหมอแปลกก่อนใครก็ได้มาสักตัวหนึ่งนะครับ อือหือ คือถ้าออกม่วงนี้ไม่มีโอกาสได้ลุ้นเลยใช่ไหมต้องเป็นสีทองเหรอ โอ้ my god สักตัวหนึ่งเหอะพี่ชาย
Bad news for bad guys.
โอ้
Let us clean up the dreamscape.
Moon Knight อีกแล้ว Moon Knight สองตัวแล้ว Moon Knight อยู่ tier A แต่ไม่ได้อยากได้ครับ ขอสักตัวข้างบนสักตัวหนึ่งเอาไว้แบกหน่อยครับ โอ้โห ไม่ได้เลย ตายแล้วกูต้องไปรีแล้วมั้งเนี่ย แถวบ้านเรียกซวยนะครับ ไม่มีแจกอีกสักโลนึงก็เหรอเพื่อนจะได้แบบ รู้สึก โอ้โห มีแต่เติมเงินหมดแล้วอะไม่มีแล้วครับ แองเจล่าตัวแทงใช่ป่ะเนี่ย อยู่แค่ tier อะไรวะเนี่ย อยู่ tier A นะ เออ น่าสนใจ แต่ว่าอยากได้ S มากกว่า โอ้ เปิดประมาณทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด roll ครับ ยี่สิบเอ็ด roll ฟรี ยี่สิบเอ็ด roll ฟรีเด้อ มีเปิดรางวัลช้ำรักช้ำใจบ้างไหมครับ ไม่มีนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ก็กด รี ไอ ดี แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ เลเวลสิบ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ที่หมีเล่นประมาณ ยี่สิบ นาที ถือว่าเป็นการเล่นที่นานอยู่นะสำหรับเกมหนึ่งในการ รี ไอ ดี นะครับ อ่ะเพื่อนๆลองเอ่อเอาไปเล่นดูแล้วกันนะครับ ก็อันนี้บอกได้เลยค่อนข้างสนุกครับ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวหมีไปเล่น test ให้ดู มันเป็น turn-based ทำมาค่อนข้างดีอ่ะที่ อ่ะเราสามารถไปเล่นในเรื่องอื่นได้ครับนี่ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตรีวิวเกมนะครับผมให้ดูนะเผื่อใครอยากจะเล่นนะครับ อันนี้เนื้อเรื่องของปีเตอร์ปาร์เกอร์แน่นอนสไปดี้ เพื่อนบ้านผู้แสนดีใช่ไหมครับสไปเดอร์แมนอะไรวะเนี่ย อ๋อ อันนี้มันเป็นการ test ให้เรา อันนี้มันตัวเติมเงิน สามสิบห้า บาท เออดูเออมีอยากรู้ว่ามันเก่งป่าวะ จะได้เติมฟัน อ๋อ ฟันแล้วได้เกาะอ๋อก็น่าจะเก่งนะ พืดโอ้โห skill สวยเว้ย เอาเรื่องเปี้ยง เป็น tank มี damage นี่เอง เป็นแท้งที่โจมตีได้ครับ เอาถึกๆดีกว่า อือหือมันจะตายแต่ละตัวโอ้โหจะตายก่อนแล้วเนี่ย เปี้ยง ปกติมันจะเล่นเป็นปาร์ตี้ของปาร์ตี้นะครับ อันนี้มันแบบเหมือนทดลองตัวละครมากกว่า กูจะตายไหมครับเนี่ย เจ็บ ปึ๊บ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 ตีเข้าไปครับ มันอยู่ห่างกันอะ โอเค โดนสอง หุยบินขึ้นไปครับโจมตีแบบน่าจะเก่งกว่าฮังหรอมั้ง แต่ฮังมันมี heal นะ อันนี้เป็นเหมือน tank damage เลยอะเออ victory นี่ตัวนางสูตัวสวยอยู่ ด็อกเตอร์สเรง อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตรีวิวเกมให้ดูสตาร์เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นทีมของเราอะทีมของเราครับจะได้เล่นจะได้สนุก อ่ะทีมของเราครับเอานี่ไปก่อนเลยแท้งฮังนะครับ แล้วก็เอาน้องหัวชมพู อ้าวลงได้คนเดียวเหรอ เอาน้องหัวชมพูไปแล้วกัน จะได้มี damage หน่อย โอ้โหตีไม่ค่อยจะเข้าเลย อือหือ ตายไหมครับเนี่ยหมายถึงกูเนี่ยจะรอดไหมครับเนี่ยเฮ้ย ก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะเนี่ยเอาตายแต่ตัวนะครับ เออสับ แล้วมันเอาเข้าไปเอาฮิวยังไงวะ แต่คือหมีหมีรู้สึกว่าตัวน้องมันไวดีอะเออมันมันใช้ ultimate รัวมากเลยอะ น่าจะเก่งแหละ นี
They won't be trying that again.
่ชอบตรงหุ่นนางเนี่ยแหละเซ็กซี่ ครับครับขอบคุณครับ มันให้เราลงเป็นปาร์ตี้ได้ยังครับเนี่ยหมีจะโชว์ทีมเนี่ยแหละ แต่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  solo challenge แปลว่ามันน่าจะให้เราเล่นตัวละครตามที่มันอยากให้เล่นมากกว่าครับ
On it.
อ้าวลงได้แค่คนเดียวอีกแล้วมาคนเดียวก็ได้ครับน้องผู้หญิงหัวม่วงเลยแหละกูเก่งสุดแล้วของกูตอนนี้ สู้ตายครับโอ้โหนี้แดนเข้าไปฆ่าบอสก่อนดีกว่าครับมันตบเราฟรีมากเลย โอ้โหโดนลุมกระทืบเฮ้ยท่าตีหมูครับเฮ้ยจุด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 อย่างเบา เออตีเข้าไปครับโหบอสมันจะตายก่อนกูหรือกูจะโอ้โหเจ็บ ก็เอาดิเอาดิตีทีละร้อยอะเอาดิ ตายได้แล้วพี่ชายเอาเหลือลูกน้องสองตัว ไหวไหมครับเนี่ยเอ้ยมันจะตายตัวนึงละเออ น่าจะไหวครับ คือเกมมันทำ mechanic มาค่อนข้างดีอะ เออเก่งจริงเว้ยชนะด้วยโอ้โหเอาเรื่องหุ่นก็ดี
They won't be trying that again. On it.
เพราะนั้นเราเล่นคนเดียวเลยอ่ะเอาเป็นว่าหมีรีวิวเกมให้ดูนะครับปกติมันจะให้ลงสามตัวครับแล้วว่าหมีว่ามันทำมาค่อนข้างดีนะประมาณนี้เอาไปใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ